แปด อนุเลปทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอนุเลปทายกะเถระ พระอนุเลปทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า สามสิบเก้า ข้าพเจ้าได้เห็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอัตถทัสสี ผู้เป็นมุนี จึงได้เข้าไปหาท่าน ซึ่งกำลังทำการก่อสร้างอยู่ที่สีมา สี่สิบ และเมื่อการก่อสร้างสำเร็จแล้ว ข้าพเจ้ามีจิตเลื่อมใส มีใจยินดีในหมู่พระสาวก ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยม จึงได้ถวายการฉาบทา สี่สิบเอ็ด ในกัปที่หนึ่งร้อยสิบแปดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการฉาบทา สี่สิบสอง คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระ อนุเลปทายกะเถระ ได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อนุเลปทายกะเถราปทานที่แปดจบ